ประกาศเปิดตัวสตาร์ใหม่อย่างเป็นทางการ สื่อเมืองแมนเชสเตอร์นะครับรายงานวันที่สาม กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยล้านปอนด์ไม่ได้บอกผ่านไบรตันจ่อพับแผนขายมอยเซสไกเซโด บี บี ซี ตีข่าวนะครับไบรตันแจ้งกับมอยเซสไกเซโดมิดฟิลด์คนสำคัญให้ทำใจอยู่รับใช้สโมสรต่อไปอีกหนึ่งซีซั่นหน้าหากนกนางนวลไม่ได้รับค่าเหนื่อยตามที่ต้องการ หนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือราวประมาณ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาทไบรตันนะครับประกาศไฟเขียวให้มอยเซสไกเซโดย้ายออกจากทีมได้ตามที่ต้องการในซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ถูกลิเวอร์พูลดึงตัวไปแล้วหากแต่สถานการณ์ของสตาร์ทีมชาติเอกวาดอร์ซับซ้อนกว่าเนื่องจากเขาต่อสัญญาไปแล้วผิดกับดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีเงื่อนไขอำลาทีมได้ เท่าที่ผ่านมานะครับเชลซีทาบซื้อมอยเซสไกเซโดมาแล้วในราคา แปดสิบ ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทแต่โดนบอกปัดไปตามระเบียบเนื่องจากไบรตันตั้งราคาขายกองกลางลาตินเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หลังเห็นว่าดีแคนไลท์มีค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทหลังย้ายจากเวสต์แฮมไปร่วมทัพอาร์เซนอล ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงตลาดเปิดเมื่อเดือนมกราคมไบรตันเมินการทาบซื้อมอยเซสไกเซโดจากอาร์เซนอลมาก่อนแล้วเช่นกันเนื่องจากเป็นข้อเสนอที่ต่ำกว่าที่พวกเขาต้องการแถมถัดมาทีมจาก เอ็ม แม็กซ์ Stadium กล่อมให้นักเตะต่อสัญญาฉบับใหม่ไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมเปิดทางให้เขาย้ายทีมได้ในซัมเมอร์นี้ต่อประเด็นนี้นะครับ บี บี ซี เสริมว่าไบรตันแจ้งกับไกเซโดในช่วงสะบัดปากกาเขาจะไม่ได้ย้ายทีมหากไม่ได้ค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ กระทั่งเมื่อวันก่อนนะครับมีรายงานอ้างว่ามีทีมลึกลับพร้อมปาดหน้าเชลซีซึ่งเชื่อกันว่าจะเป็นสโมสรจากทางซาอุดิอาระเบียแต่นกนางนวลแสดงจุดยืนชัดเจนอย่างเดิมพวกเขาต้องการรับทรัพย์ก้อนดังกล่าว และถ้าหากไม่เป็นอย่างนั้นดาวเตะอเมริกาใต้จะต้องลงเล่นให้กับสโมสรต่อไปอีกหนึ่งซีซั่น จ่อได้ต้นสังกัดใหม่ทีมดังลีกเติร์กทาบเซนอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับอดีตมิดฟิลด์ทีมลิเวอร์พูลมีแนวโน้มได้ต้นสังกัดใหม่ในไม่ช้าหลังได้รับการทาบทามจากเบซิตัสทีมดังของลีกตุรกีโดยสัญญา สอง ปีอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีจำเป็นต้องมองหาสโมสรใหม่หลังถูกลิเวอร์พูลปล่อยตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สาม ที่ผ่านมาเดลี่เมลสื่ออังกฤษเผยว่าเบซิกตัส ยื่นข้อเสนอให้เขาพิจารณา โดยมีออปชั่นต่อสัญญาไปอีกหนึ่งปีด้วย นอกจากอเล็ก อ็อกเลด แชมเบอร์เลนแล้วนะครับ ทีมลูกหนังของลีกเติร์กรายนี้ ยังสนใจที่จะคว้านิโคล่าเปเป้จากทีมอาร์เซนอล อดีตสโมสรของดาวเตะอังกฤษเช่นกัน หลังจากซีซั่นก่อนเดอะกันเนอร์ปล่อยให้นีซทีมในลีกเอิง ยืมตัวดาวดับค่าตัวแพงไปใช้งาน ด้าน บี บี ซี เสริมว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับหลายทีมกระหายที่จะเซ็นอ็อกเลดแชมเบอร์เลนด้วย แต่มีแววว่าเขาจะลงเอยกับเบซิตัสมากกว่า เพื่อหากินในลีกยุโรปต่อไป และได้ลงบู๊ในถ้วยยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในซีซั่นหน้า ทั้งนี้นะครับ อ็อกเลดแชมเบอร์เลนแจ้งเกิดกับเซาแธมป์ตันมาตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชน และย้ายไปร่วมทีมกับอาร์เซนอลและถูกลิเวอร์พูลคว้าตัวไปร่วมทีมในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ หรือราวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยเขาผ่านการรับใช้ทีมชาติอังกฤษมาทั้งสิ้น สามสิบห้า นัด และยิงได้ เจ็ด ประตู ก่อนถูกสิงโตคำราม เมินเรียกใช้งานตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ตรวจร่างกายไร้ปัญหา สื่อคาดวัน แมนยูเปิดตัวลามุดฮอยลุน แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับ ระบุ ลามุดฮอยลุน ว่าที่กองหน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตรวจร่างกายผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมคาดหมายวันที่ผีแดง ประกาศเปิดตัวสตาร์ใหม่อย่างเป็นทางการ สื่อเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ รายงานวันที่ สาม ที่ผ่านมาว่า ลามุดฮอยลุน ผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการตรวจเบื้องต้น รวมถึงวันพุธ เป็นการตรวจแบบละเอียด ทำให้เกิดความล่าช้าในการแถลงข่าวเปิดตัวดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ที่อตแลนตาตกลงขายเขาในราคารวม เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ หรือราวๆประมาณ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท โดยกองหน้าร่างยักษ์จะเซ็นสัญญากับผีแดงเป็นจำนวนเวลา ห้า ปี และมีออปชั่นขยายสัญญาได้อีกหนึ่งปี รายงานข่าวเสริมต่อว่าขณะนี้การย้ายทีมของฮอยลุนนะครับอยู่ในขั้นตอนการสะสางเรื่องวีซ่า การลงทะเบียน และการเจรจารายละเอียดของสัญญา ซึ่งเชื่อว่ามีผลทำให้การประกาศตัวของนักเตะเรดเดวิลต้องเกิดความล่าช้าไปด้วย กันนั้นก็ดีนะครับ คาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้วิธีเปิดตัวนักเตะใหม่จากแดนโคนม เช่นเดียวกับการเมื่อครั้งสโมสรเปิดตัวราฟาเอลวาราน เมื่อสองปีก่อน และตามด้วยคาเซเมโลเมื่อซีซั่นที่แล้ว ซึ่งหมายความว่าลามุดฮอยลุนจะได้เดินลงสนามโชว์ตัวกับสาวกเรดอาร์มี่ เหมือนกับสองสตาร์ดังในเกมผีแดงจะเปิดบ้านอุ่นเครื่องกับลองในวันเสาร์ บาเยิร์นมิวนิกอย่าบ้าจี้ นักข่าวรุ่นใหญ่ชี้ แฮร์รี่เคน แก่เกินทุ่ม หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ไลมุตฮิงโก้ นักข่าวรุ่นเดอะของบิล สื่อเมืองไส้กรอกเขียนจดหมายเปิดผนึกปามบาเยิร์นมิวนิกว่า อย่าหน้ามืด ทุ่ม หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ คว้าตัวแฮร์รี่เคน ทั้งแก่และเหลือสัญญากับสเปอร์อีกแค่หนึ่งปีเท่านั้น บาเยิร์นมิวนิกนะครับแสดงความจริงจังต่อการคว้าตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ โดยยื่นข้อเสนอสองหนให้กับสเปอร์พิจารณาแล้ว หลังจากสองผู้บริหารบินไปลอนดอนเพื่อคุยกับแดนนี่เลวี ประธานทีมไก่เดือยทองเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังจากการเจรจานะครับ ปรากฏว่าทั้งสองทีมยังตกลงกันไม่ได้เนื่องจากสเปอร์ตั้งค่าตัวหัวหอกทีมชาติอังกฤษเอาไว้ที่หลัก หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ขณะที่แชมป์บุนเดสลีกาแม้จะกลับไปตั้งหลัก แต่คาดว่าพวกเขายินดีจ่ายหนักเป็นสถิติสโมสร เพื่อให้ใกล้เคียงกับตัวเลขที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกต้องการมากที่สุด ต่อจากกรณีดังกล่าวนะครับ ฮิงโก้คอลัมนิสต์ของบิลซึ่งเขียนหนังสือเกี่ยวกับบาเยิร์นมิวนิกเอาไว้หลายเล่ม และติดตามทำข่าวของเสือใต้นานนับสิบปี ได้เขียนจดหมายเปิดผนึกสะกิดใจให้ทีมดังเมืองลีกเบียร์ล้มแผนการจ่ายเงินก้อนโต ซื้อกองหน้าวัยชราอายุ สามสิบ ปี ที่ไม่เคยพาทีมคว้าแชมป์ได้เลย และการที่เขาเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวกับสโมสร ก็ควรมีค่าตัวที่ตกลงมากกว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พวกผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ